วันนี้เราจะพาไปรู้จัก 5 อันดับกองกลางที่ดีที่สุดณเวลานี้ ใครคือจอมทัพที่เปลี่ยนเกมได้ในพริบตา ใครคือคนที่ควบคุมทุกจังหวะของเกม ราวกับคอนดักเตอร์วงออเคสตรา อย่าเพิ่งรีบเถียงในใจ เพราะบางคนคุณอาจไม่คาดคิดว่าจะติดอันดับพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อันดับที่ 5 มาร์ติน โอเดกาจากอาร์เซนอล กัปตันทีมอาร์เซนอลที่เล่นได้ฉลาด สร้างเกมรุก มีวิสัยทัศน์ดีเยี่ยม และเป็นคนที่ทำให้เกมของอาร์เซนอลมีไอเดียและจังหวะที่หลากหลายมากขึ้น อันดับที่ 4 โทนี่ โครส จากเรอัลมาดริด แม้อายุเริ่มมาก กลางๆ 30 แต่ยังคุมจังหวะเกมได้เนียนเหมือนเครื่องจักร จ่ายบอลไม่มีพลาด และมีความนิ่งที่หาได้ยาก เป็นตัวอย่างของกองกลางที่เล่นด้วยสมอง อันดับที่ 3 โรดรี จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ หัวใจของเกม รับแดนกลางแมนซิตี้ เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่อ่านเกมได้เฉียบขาด แย่งบอลเก่ง และจ่ายบอลขึ้นเกมแม่นยำมากๆ ไม่มีโรดรี เกมของซิตี้ไม่ไหลลื่นเลย อันดับที่ 2 จูด เบลลิงแฮม จากเรอัลมาดริด แม้อายุยังน้อยวัย 21 ปี แต่โชว์ฟอร์มได้เกินวัย เป็นกองกลางที่ทำได้ทั้งรับทั้งรุก ยิงประตูเยอะจนนึกว่าเป็นกองหน้า และเล่นด้วยความมั่นใจแบบนักเตะระดับโลกไปแล้ว และอันดับที่ 1 เควิน เดอบรอยจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ กองกลางตัวรุกอัจฉริยะจากเบลเยียม เป็นคนที่สร้างสรรค์เกมได้ยอดเยี่ยม มีวิสัยทัศน์และการจ่ายบอลระดับโลก สามารถเปลี่ยนเกมได้ด้วยการผ่านบอลเพียงครั้งเดียว อีกทั้งยิงไกลก็เฉียบคมไม่แพ้กัน และนั่นก็คือ 5 อันดับกองกลางที่เราคัดมาแบบเน้นๆ แต่ในโลกฟุตบอล อะไรก็เปลี่ยนได้ในพริบตา คุณคิดว่าใครควรติดหรือตกหล่นจากลิสต์นี้ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยค่ะ คุณคิดว่าใครคือกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกตอนนี้ วันนี้เราจะพาไปดู 5 กองหลังที่ถูกยกย่องว่าแข็งแกร่งที่สุดในยุคนี้ ใครจะครองตำแหน่งเบอร์หนึ่งในใจคุณไปดูกันเลยค่ะ อันดับที่ 5 มัตไทเดอร์ลิก ทีมจากบาเยิร์นมิวนิกโด่งดังตั้งแต่สมัยอยู่กับอาแจ็กซ์ตอนอายุยังน้อย มีความแข็งแกร่งและเล่นลูกกลางอากาศเก่ง อันดับที่ 4 วิลเลียม ซาลิบา ทีมจากอาร์เซนอล แม้ยังอายุน้อย แต่โดดเด่นมากในพรีเมียร์ลีก อ่านเกมดีมาก และเล่นบอลกับเท้าได้เยี่ยม อันดับที่ 3 เอแดน มิลิเตา ทีมจากเรอัลมาดริด เล่นได้ทั้งเซนเตอร์ และแบ็คขวา แข็งแรงและเร็ว เล่นได้ทั้งเกมรับและออกบอลจากแนวลึก อันดับที่ 2 รูแบน ดิยัช ทีมจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ เล่นอย่างนิ่ง และมีวินัยสูง เป็นกุญแจสำคัญในแนวรับของแมนซิตี้ ที่พาทีมคว้า 3 แชมป์ในฤดูกาลเดียว และอันดับที่ 1 เวอร์จิล ฟานไดค์ทีมจากลิเวอร์พูลแข็งแกร่งมาก เล่นลูกกลางอากาศดี อ่านเกมขาด และมีความเป็นผู้นำสูง เป็นกำลังหลักที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ UCL และพรีเมียร์ลีก แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครคือกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกตอนนี้ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ
คุณเคยสงสัยไหมว่าทีมฟุตบอลทีมไหนขายเสื้อได้เยอะที่สุดในโลก ปี 2024 นี้ มีทีมไหนบ้างที่แฟนบอลทุ่มเงินซื้อเสื้อจนยอดพุ่งทะยาน วันนี้เราจะพาไปดู 5 อันดับสโมสรฟุตบอลที่ทำรายได้จากการขายเสื้อได้มากที่สุดในปีนี้ บอกเลยว่าอันดับหนึ่งอาจจะไม่ใช่ทีมที่คุณเดาไว้ก็ได้ อันดับที่ 5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 130 ล้านยูโร รายได้จากการขายเสื้อและสินค้าภายใต้แบรนด์ Adidas อันดับที่ 4 ลิเวอร์พูล 132 ล้านยูโร เป็นสโมสรจากพรีเมียร์ลีกที่มีรายได้จากการขายเสื้อสูงสุด อันดับที่ 3 ไบเยิร์นมิวนิก 147 ล้านยูโร รายได้จากการขายเสื้อและสินค้าภายใต้แบรนด์ Adidas อันดับที่ 2 เรอัลมาดริด 155 ล้านยูโร การเข้าร่วมทีมของคีเลียน เอ็มบัปเป้ และจูช่วยเพิ่มยอดขายเสื้ออย่างมาก และอันดับที่ 1 บาร์เซโลนา 179 ล้านยูโร รายได้ส่วนใหญ่มาจากการขายเสื้อและสินค้าภายใต้แบรนด์ไนกี้ และนี่ก็คือ 5 สโมสรที่ขายเสื้อได้เยอะที่สุดในโลกปี 2024 ทีมโปรดของคุณติดอันดับไหม บาร์ซ่า มาดริด หรือแมนยู คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า ดี คุณเคยซื้อเสื้อทีมไหนบ้าง สโมสรบาเยิร์นมิวนิก สโมสรเชลซี สโมสรเรอัลมาดริด สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ สโมสรเรอัลมาดริด เพื่อนๆคิดว่าปี 2025 สโมสรไหนจะเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ